ถ้ำที่อาศัยของพระโมคคัลลานะอยู่ที่เขาคิชกูฏ ถ้ำนี้ไม่ใช่ถ้ำกาลศิลานะครับ ถ้ำกาลศิลานั้นอยู่ถ้ำที่เขาอิสิคิลิ มันเป็นคนละภูเขากัน แต่นี่เป็นถ้ำที่อาศัยนะครับ ที่ท่านเวลาขึ้นเขาคิชกูฏได้มาเข้าเฝ้าพุทธเจ้า แล้วก็ได้มาพักผ่อนเข้าสมาบัติ ก็จะได้มาอาศัยถ้ำนี้ ซึ่งอยู่ก่อน เอ่อ ถ้ำสุขลักขาตา แล้วก็ขึ้นไปอีกก็จะเป็นบุญคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นถ้ำนี้ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่เราทั้งหลายเวลาขึ้นเขาคิชกูฏก็จะได้ไปบูชาสักการะถ้ำที่อาศัยของพระโมคคัลลานะ แล้วก็ถ้ำกาล เอ่อ ถ้ำสุกลักขาตาของพระสารีบุตร แล้วก็มูลคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นเราทั้งหลายควรที่จะเข้าใจสถานที่จริง แล้วก็บูชา เอ่อ ให้ถูกต้องบูชาให้เข้าใจในความเป็นจริง อ่า นั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญเราไปบูชาสักการะปฏิบัติบูชาเจริญจิตตภาวนา เราก็จะได้รับอานิสงส์บุญกุศล หรือว่าทำจิตของเราให้ผ่องใส ทำใจให้เบิกบาน เข้าถึงความเป็นพุทธะ ความเป็นธรรมะ ความเป็นสังฆะ เมื่อเราเข้าถึง พุทธธรรมสังฆะเป็นที่พึ่งแล้ว ก็สามารถที่จะเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของเราได้ ก็จะมีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นำพาชีวิต นำพาจิตใจของเรานั้น ให้เข้าถึงธรรมะเช่นโสดาบัน พระสกิทาคา พระอนาคา หรือพระอรหันต์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นที่เราทำทุกๆวันก็ให้ทานรักษาศีล แล้วก็เจริญจิตภาวนา สั่งสมบุญไป สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนั้นนำสุขมาให้ บุญกุศลก็เหมือนกัน ทำไปบ่อยๆ